ครับ วันนี้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยนะครับมาเรียนให้ทุกท่านทราบกัน สรุปจากสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้ สถานการณ์อุทกภัยตอนนี้นั้นก็จากที่ได้ข้อมูลสรุปจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ข้อมูลล่าสุดในวันนี้สี่ตุลาคมเนี่ยนะครับ นับจากสิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาก็ทั่วประเทศมีพื้นที่ประสบภัยรวมแล้วทั้งสิ้นสามสิบสามวัดเอ่อสามสิบสามจังหวัดนะฮะสองร้อยห้าสิบอำเภอ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตำบลแล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าหมู่บ้าน แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประชาชน หลายครัวเรือนครับ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมแล้วสามสิบราย แล้วก็ปัจจุบันนั้นสถานการณ์น้ำท่วมยังคงอยู่นะครับยังมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่จังหวัดด้วยกันทั่วทั้งประเทศไทย รวมถึง เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการคุยกันเรื่องนี้ในสภาผู้แทนราษฎรมีการตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะฮะ ก็เลยเชื่อมโยงถึงสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยนะครับศาลปกครองก็มีการพิพากษาให้นำแผนการลงทุน สามจุดห้า แสนล้านไปสำรวจผลกระทบก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็นี่คือข้ออ้างที่มาที่ไปว่ารัฐบาลแล้วก็พรรคเพื่อไทยนั้นอ้างว่าไม่มีเงินแล้วก็อ้างว่าศาลปกครองแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นตัวการ ทำให้แผนการดำเนินงานป้องกันอุทกภัยนั้นเดินหน้าไปไม่ได้ ก็ไปเปิดดูข้อมูลมาครับความจริงแล้วที่อ้างว่า ไม่มีเงินแล้วก็ไปจัดการกับอุทกภัยนั้นไม่จริงนะครับ ข้อมูลจาก สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสบนเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมา ปรากฏว่าใน สามจุดห้า แสนล้านบาทที่ศาลปกครองนั้นได้มีคำพิพากษาให้หยุดไว้ก่อนเนี่ยนะครับไม่ได้หยุดทั้ง สามจุดห้า แสนล้านบาทนะครับ เพราะว่ารัฐบาลนั้นได้มีการเบิกจ่ายเงินมาแล้ว บางส่วนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย เงินที่เบิกจ่ายมาแล้วคือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทส่วนนี้จัดสรรให้กับหลายหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็เอาไป ลงทุนกันทั้งหมดเก้าโครงการด้วยกัน เก้าโครงการนี้อนุมัติเงินไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทอันนี้ของกบอนะฮะ กบอของคุณปลอดประสบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ หนึ่งหมื่น ล้านบาท หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี่คือกยอ กยอของดรวีรพงษ์เนี่ยนะฮะ ได้ไป หนึ่งหมื่น ล้านบาทซึ่ง หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยมีสี่แผนงานครม.อนุมัติไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า สามจุดห้า แสนล้านบาทที่เป็นข้ออ้างของรัฐบาลว่า หยุดทั้งหมดเลยไม่มีเงินเอาไปจัดการกับปัญหาอุทกภัยไม่จริงนะครับกบอเนี่ยไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนกยอเนี่ยไปแล้วอีก หนึ่งหมื่น ล้าน ผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะ ใน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยมีเก้าโครงการโครงการหลักๆที่เป็นโครงการเด่นๆซึ่งย้ำนะครับว่าเบิกจ่ายไปแล้ว เช่นโครงการนี้ครับ โครงการตามแผนป้องกันปัญหาอุทกภัยระยะเร่งด่วน ดำเนินการในพื้นที่ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้เบิกจ่ายไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท นี่เบิกไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตะวันออกกับตะวันตกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาใช้เงินเนี่ย เกือบ แปดพัน ล้านบาทแล้วครับอันนี้คือเบิกจ่ายไปแล้วไม่เกี่ยวกับที่ศาลปกครองบอกว่าให้ระงับเพราะฉะนั้นข้ออ้างทั้งหมดจากตัวเลขทั้งหมดนะที่ได้มา เป็นตัวเลขที่ยืนยันได้ว่ารัฐบาลอ้างว่าไม่มีเงินไม่ได้ บวกกับเมื่อวานนี้ที่ได้มีการตั้งกระทู้ถามในสภาผู้แทนราษฎรอีก หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทซึ่งเป็นงบกลาง ที่อ้างว่าเอาไปฟื้นฟูน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยนะฮะ แสดงว่าฟื้นฟูเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ต้องมีบทเรียน หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทบวกกับเงินทั้งหมดที่ผมบอกไปเมื่อช่วงต้นเนี่ยน่าจะทำให้บางพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ควรท่วม แล้วก็น่าจะมีบทเรียนในการเตือนภัย ว่า ถ้าวันนี้น้ำท่วมที่นี่ อีกวันสองวันหรือสามวันข้างหน้าเนี่ยน้ำจะไปท่วมที่ไหน นะฮะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็มี รัฐบาลแล้วก็พรรคเพื่อไทยรวมถึงสื่อของทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มักจะเล่นข่าวบอกว่า ฝ่ายค้านก็ได้แต่มานั่งพูดแล้วก็ไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาอุทกภัยแต่อย่างใด ผมก็ใช้เวลาตรงนี้เลยฮะ ในการที่จะมาแก้ข่าวตรงนี้ว่าแท้จริงแล้วนั้นพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ลงพื้นที่ และถ้าจะให้อ้างก็คือลงพื้นที่ก่อนที่รัฐบาลจะลงพื้นที่ด้วยซ้ำ ยี่สิบสี่ กันยายน ท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ลงพื้นที่ที่ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งที่นี่ก็ยังมีเสื้อแดงตามไปป่วนทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ไปเพื่อช่วยเหลืออุทกภัยแต่ว่าก็ ทางเสื้อแดงนั้นก็ยังตีความว่าเป็นการไปเพื่อการเมืองหรือไม่อย่างไรแท้จริงแล้วคือต้องการหยิบยื่นความช่วยเหลือนะฮะ แล้วก็คุณอภิสิทธิ์ได้กล่าวไว้บนเวทีว่าเสื้อแดงถามว่า มาทำไม แต่ว่าต้องย้อนกลับไปถามว่านายกรัฐมนตรีทำไมไม่มาเนี่ยนะฮะ นอกเหนือจากที่ปราจีนที่อุบลก็ ยี่สิบแปด กันยายนไปที่ประตูน้ำ เอ่อ ประตูระบายน้ำคลองรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับไปที่ตำบลบางกระดีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ในวันนั้นก็ไปที่ประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการทำการเปิดศูนย์อาสาคนไทยช่วยน้ำท่วมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วเมื่อปีห้าสี่ ซึ่ง ศูนย์อาสาตรงนี้นั้นก็เป็นเงินที่มาจากการบริจาคของพี่น้องประชาชน ผ่านมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเพราะฉะนั้น ข้อนี้สามารถเปรียบเทียบได้เป็นอย่างดีครับว่าฝ่ายค้านนั้นพรรคประชาธิปัตย์นั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถือเงินงบประมาณอยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ละปีหรือว่าจะเป็นงบที่กู้มาจากแหล่งเงินพิเศษแต่อย่างใดแต่ว่าถ้ามีใจเนี่ยก็สามารถที่จะลงพื้นที่แล้วก็ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้ พรรคประชาธิปัตย์นั้นใช้เงินจากการบริจาคของมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท ต่างจากรัฐบาลฮะที่ใช้เงินจากภาษีประชาชนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประชาสิ่งที่ประชาชนคาดหวังที่จะได้จากรัฐบาลไม่ใช่แค่นายกหรือตัวรัฐมนตรีครับที่ลงพื้นที่แล้วก็มอบถุงยางชีพ อันนั้นเนี่ยเป็นความคาดหวังของประชาชนที่ ที่ต้องบอกว่าผิดหวังแล้วก็น้อยเกินไปคือประชาชนต้องการที่จะเห็นถึงระบบการป้องกันอุทกภัยที่มีประสิทธิภาพมากกว่าการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและมอบถุงยางชีพเพราะว่าโดยสรุปครับคือท่านมีเงินฮะ และผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าท่านมีเงินแต่ท่านไม่ทำก็ต้องตั้งคำถามไปยังรัฐบาลว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นท่านอยากจะบริหารจัดการกับปัญหาอุทกภัยหรือท่านอยากจะได้เงินเอาไปบริหารจัดการกับอุทกภัย และกรณีนี้ก็จะเป็นกรณีตัวอย่างที่เราสามารถนำเรื่องของ สามจุดห้า แสนล้านบาทไปเทียบกับ สองล้านล้านบาทได้ด้วย ว่าเป็นการใช้เงินแบบไม่มีการตรวจสอบ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าในในอนาคตนั้นจะเกิดโครงการตามที่รัฐบาลได้สัญญาเอาไว้หรือไม่ว่าจะทำตามแผนจากการกู้เงินดังกล่าวเพราะฉะนั้นก็ ฝากรัฐบาลไว้เท่านี้แหละครับวันนี้ขอบคุณมากครับ